สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายพามาดู Hyundai Deluxe นะคะ ปีโมเดล 2019 นะคะ เครื่องยนต์ 2005 A2 หรือเติมน้ำมันดีเซลนะคะ 175 แรงม้า เป็นตัวหน้าตึกนะคะ คันนี้เป็นสีดำเดิม ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ ไม่เพียง120,000เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถตู้ ไว้ใช้งานในครอบครัวหารถ VIP ไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ คันนี้ข้อดีของเขาคือมีกล้อง 360 องศานะคะ มองได้รอบคันเลย ช่วงล่างนิ่มๆ ตาไฟใหม่นะคะ สวยใสแล้วก็มองสว่างถึงดาวอังคารเลยค่ะ ยางก็ใหม่นะคะ ใช้ได้ยาวๆเลย เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยค่ะ มีกระจกน้อยๆ เอาไว้ซื้อไก่ย่างได้ด้วยนะคะขำๆนะ นี่เลยค่ะ เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้ ด้านในจะเป็นเบาะหนังทั้งชุดฮุนไดเดิมๆนะคะ แล้วก็เป็น 11 ที่นั่งด้วย ใครที่กำลังหารถใช้ในครอบครัวเอาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ 1 ได้สมรรถนะ 2 ได้ความประหยัด 3 ขนกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูฝั่งด้านหน้านะคะ ของคนขับกว้างขวางค่ะ นั่งสบายเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเมื่อยนะคะ คันนี้ขับง่ายสมรรถนะในการมองเห็นชัดเจนค่ะ นี่เลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ขับง่ายๆนะคะ ไม่เพียง120,000เท่านั้นนะคะ นี่เลย แล้วก็ได้จอมานะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีจอด้านหลังให้สำหรับผู้โดยสารด้วยนะคะ นี่เลย ใครดูหนังมีลูกมีหลานดูหนังฟังเพลงเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเมื่อยและก็ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ หรือจะไว้ใช้ในสำนักงาน เอาไว้อบรมลูกน้องบนรถก็ได้นะคะ สบายเลยคือใช้แบบครบจบในคันเดียวและราคาไม่แพงนะคะ ดอกเบี้ยคันนี้หนูเอาดอกเบี้ยรถยุโรปให้นะคะ เริ่มต้นที่ 2.89 ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาว ไม่มีเคก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ Hyundai H1 คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามหนูฝ้ายได้เลย 064-649-9247 หรือจะนัดเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ รถจอดอยู่ที่ร้านแก้วอนงกลการนะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุด โทรสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้เลย หรือจะแอดไลน์หนูฝ้ายก็เบอร์ 064-649-9247 เหมือนกันค่ะ แอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยคือรถสวยเดิมของแท้นะคะ ของแท้นะคะ รับประกันหลังการขายด้วยค่ะ เครื่องเกียร์แอร์ช่วงล่างเราดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของทักหาหนูได้เลยนะคะ สนใจทักมารัวๆเลยนะคะ รถคันนี้สวยเดิมของแท้นะคะ เช็คศูนย์ได้ กดไลค์กดแชร์ให้หนูฝ้ายด้วยนะคะ บ๊ายบาย